บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆบ้านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กสาวน้อยคนสวยของเราด้วย แล้วก็กราบขอบพระคุณมีด้วยนะคะสำหรับแมสเยอะแยะเลยเป็นถุงเลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะ น้องเป็นงาน custom ของป้านุชเองนะคะ แล้วก็มาหาป้านุชวันนี้ ก็คือน้องคอรูด <laughs> อย่างที่บอกอะนะคะ เราเล่นน้องไปนานๆเนี่ย ก็จะมีบ้างนะคะ ข้อต่อหลวม จ้อยหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็กลับมาหาป้านุชนะคะป้านุชจัดการให้เรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่ต้องถอดรองเท้าน้องออกนะคะ เพราะว่าน้องใส่รองเท้าแล้วไม่สามารถทรงตัวเองได้เลย <laughs> เดี๋ยวนะป้านุชใส่ให้ดู ใส่รองเท้าแล้วน้องไม่สามารถยืนเองได้เลย ซึ่งสาเหตุเกิดจากหนึ่งก็คือความหลวมของรองเท้านะคะ ความหลวมของรองเท้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ น้องจะทรงตัวเองไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลวมรองเท้านะคะ หลวมทำให้ข้อขาของน้องเนี่ยกระดกกระแดกกระดกกระแดกก็จะทรงตัวไม่ได้นะคะ ทีนี้ทำยังไงจะให้ทรงตัวได้ ก็จะต้องหาถุงเท้ามาให้น้องใส่นะคะ ให้กับรองเท้านี่แน่นขึ้นหน่อย ก็จะทรงตัวอยู่ได้นะคะ เดี๋ยวๆไม่ได้เนาะ ป้านุชก็เลยต้องถอดรองเท้าออก ทีนี้มาดูว่าทำไมคอถึงรูด เด็กคนนี้นะคะ เป็นงานคัสตอมของป้านุชที่คัดแบบหัวหมิง คนนี้หมิงหมง หรืออะไรสักอย่างค่าย 3M นะคะ เขาจะคัดแบบสตริงแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าใส่กับเด็กข้อต่อ การที่จะใช้สตริงเล่นกับเด็กข้อต่อเนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าเด็กๆไม่ได้ใช้สตริงทั้งล่าง ตรงนี้ป้านุชก็เลยจะต้องใช้วิธีการ modify เอานะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เรียบร้อยแหละ มันก็หลุดบ้างนะคะ เนื่องจากว่ากาวที่ป้านุชใช้เนี่ยเป็นกาววิเศษของป้านุชคนเดียว ซึ่งจะสามารถแกะได้ด้วยน้ำยา แล้วก็พอเวลาผ่านไปอะค่ะ ผ่านไปมันก็จะมีบ้างนะคะที่หลวม ที่กาวเสื่อมคุณภาพลงหรือว่าอะไร น้องคนนี้นานแล้วเนอะ ถ้าป้านุชจำไม่ผิดนานมากๆแล้วนะคะ น้องคนนี้ที่คัสตอมกัน ถือว่าเป็นสาวน้อยที่นานมากๆ เก่งมากๆด้วยนะคะ เก่งมากๆด้วย ยังคงความน่ารักเหมือนเดิม ขออนุญาตถอดรองเท้านะ <laughs> โอเค มีใส่แบบนี้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันเด็กก็คือถอดรองเท้าง่าย เท้าไม่หลุดติดรองเท้า อย่างที่3เลยก็คือ ป้องกันสีของหนังหรือว่าบางบ้านบางร้านที่ไม่ได้ใช้หนังแท้นะคะ อันนี้หนังแท้นะ บางร้านที่ใช้หนังเทียมนะคะ หนังเทียมก็จะลอกแล้วก็สีอาจจะตกใส่เท้าน้องหรือว่าใส่เท้าเด็กๆได้ หัวโต body เล็ก เอ้ย หัวโต body สูง เท้าเล็ก เป็นธรรมดาค่ะที่จะทรงตัวยากนะคะ แต่ถ้าทรงตัวได้แล้วจะยืนอยู่ได้แบบ เนี่ยค่ะ น้องจะยืนด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อต่อของเขาเนี่ยจะมี balance อยู่ เวลาที่เราจับ balance ให้มัน สมดุลกันแล้วเนี่ย น้องก็จะยืนได้ทรงตัวได้ เรียบร้อยแล้ว อ้าว ตายแล้วขอโทษลูกขอโทษ <laughs> ปล่อยมือไม่ได้เลยนะคะ อาจจะชักมือกลับนิดนึง ล้มฟาดหัวฟาดแมวปนุษงั้นละลูก โอเค เหมียว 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 เอ้า เหมียว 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 เหมียวถึงกับมึนเลยนะคะ เหมียวปนุษถึงกับมึนเลย โอเค ไปกันด้วยภาพสวยๆนะ เอาใหม่ค่ะ ลูกสาวยืนสวยๆ ยืนสวยๆ ส่งงานบอกมามิหนูจะกลับบ้านแล้ว ส่งงานสวยๆหน่อย balance ข้อต่อนะคะ เอว แขน เอว อะไรนะเขาเรียก สะโพก ขา เข่า เนี่ยค่ะ ขาเข่าสะโพก เด็กคนนี้เขาจะพิเศษตรงที่ว่า body เขาจะสวยเหมือนจริง มันก็จะแอ่นแอ่นหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ขาน่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแอ่นแอ่นหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะจับเขา ยืนหรือว่าโพสท่าเนี่ย ถ้าไม่มีขาตั้ง หรือว่าไม่มีตัวค้ำนะคะ ก็ จะยากนิดนึง เดี๋ยวนะ โอ้ขอโทษขอโทษลูก น้องไม่ล้มแล้วนะลูกนะ นะคะ เราส่งคลิปงานกันด้วยความสวยๆของน้องนะคะ เนื่องจากว่ามีอะไรนะ มีพลาสติกด้วยนะคะ ก็เลย จะทรงตัวให้น้องยากนิดนึง เมื่อกี้ยืนอยู่สวยอยู่เลยนะลูก ล้มไหม โอเค จะไม่ปล่อยมือนะคะ มือจะพยุงอยู่แบบนี้ จะพยายามอุ้มไว้แบบนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากเลย เด็กทุกคนมีการันตีจากป้านุชนะคะ มีปัญหาอะไรส่งมาป้านุชดูแล ให้ตลอดชีพนะคะ ทั้งชีพน้องชีพป้าเลย ไม่ว่าใครจะไปก่อนกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้ใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำของบ้านป้านุชล้มแล้วก็ยืนนิ่งเลยนะทีนี้นะ <laughs>